สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ เป็นหวยฮานอยสูตรของหลานนะคะ ของวันจันทร์ที่ 23 เนาะ ก่อนที่จะมารับชมรับฟังแนวทางกันนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเด้อ ขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปังนะคะ เป็นแนวทางที่ดีนะคะ แล้วก็เอาไปคิดพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบตัวไหนก็ค่อยจัดนะคะ ขัดตัวไหนก็ค่อยผ่าน ทุกแนวทางที่เอามานำเสนอนะคะ เป็นเอามาจากการคำนวณค่ะ เป็นเพียงการคำนวณนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหลาน แอดก็ให้หลานทำช่วยนะคะ เพราะบางครั้งเขาก็อาจจะความคิดแปลกแปลกแหวกแนวกับเราเนาะ แอดก็เลยให้เขาทำช่วยนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นได้แล้วก็พักนะคะ หวยฮานอยเป็นหวยที่ลงทุนเยอะนะคะ หลายนอยเนาะ เราไม่รู้ไปนอยไหน ใครไปนอยแรก ใครได้นอยแรกเลยดีใจด้วยนะคะ สำหรับสายรูดเม็ดเดียวปังกันเลยเนาะ เข้าไปที่นอยกิจนะคะ มาดูกันเลยนอยกิจนะคะ โจร 900 นะคะ มี 700 มี 500 มี 100 โจรมา 900 วินเราไม่มีโจรนะคะ ไม่มี 9 นะคะ นี่โจรมานี่ 00 เนาะ โอ้ มันมา 0 นี่นะคะ ทุกคน โจร 900 มานะคะ โจร 900 เนาะ 19 ก็ได้อันนั้นไปนะคะ 19 นะ 840 54 นะคะ ก็เข้าไปที่ 0 นะคะ เข้าไปที่ 0 ไอที่แอดติ๊กถูกนี่ก็คือมันแตก 3 ตัวนะคะทุกคน น่าเสียดายนะคะ เกือบทุกคนได้เฮกันอีกแล้วนะคะ 840 เนาะ นางให้ 508 นะคะ 508 มีทุกตัวละค่ะ ยกเว้นตัวออกนะคะ มาดูกันนะคะ 3 ตัวแตกเลยนะคะ มาก่อนพวกเลยนะคะ กาชาดดีใจด้วย แถมเป็นตัวเน้นเลยนะคะ 072 ได้โต๊ดกันไป 72 กาชาดนะคะ เข้าบ่อยเนาะ กาชาดดีใจด้วยค่ะ 352 นะคะ 352 352 นี่แตก 3 ตัว แตก 3 ตัว 2 กระดานเลยนะคะ แถมเป็นนอยแรกเลยนะคะ นอยกาชาดแล้วก็นอยกิจนะคะ แตก 3 ตัว อุ้ย เปิดงานอย่างสวยเลยนะคะ ต่อมาก็มามีทุกศูนย์นะคะ ยกเว้น 00 นะคะ นี่นะคะ นางจับได้นะคะ เนี่ย 100 700 500 นะคะ ทุกคน มันมา 900 ค่ะ เอากับนางสิคะ หลบได้หลบเป็นหลบนะคะ อู้ หลบเก่งค่ะ แต่ว่านางก็จับหวยเก่งเนาะ จับหวย อู้ ดีดี แม่นแม่น 0 นะคะ 0 เม็ดเดียว 0 นี่ได้กันกระจุยเลยเนาะ อันนี้ที่แอดวงกลมไว้ก็ตัวเด่นของนางนะคะ 710 นะคะ ใครไป 7 ใครไป 1 ใครไป 0 ใครไป 10 นี่ โอ้ นี่ 10 ได้ 4 นอยเลยนะคะ สายรูด 5 นอยเลย โอ้ย FC ได้แล้วก็พักนะคะ ได้นอยแรกนอย 2 แล้วก็พักนะคะ ที่เหลือเจาะไม่เข้าแล้วค่ะ เปิดงานแล้วก็จบเลยค่ะ ไอเราก็นึกว่าจะเข้าอีกสักนิดสักหน่อยนะคะโอ้น่าเสียดายนะคะ เสียดายตัวนี้นะคะ840นะคะ นางให้850นะคะ แล้วก็700เนาะอุ้ยบ่มี700บ่มีมันมา900นะคะ โจร900มานะคะ โจร900ทำงานนะคะ เอาพรุ่งนี้ก็ขอให้แตกอีกนะคะ เอาพรุ่งนี้ว่าสัน วันนี้นะคะ ก็ขอให้แตกอีกนะคะ ทุกคนแตกอีกเนาะแต่ว่าศูนย์จะไปไหมคะศูนย์จะไปจะมีตัวไหน3ตัวไปไหมเนาะนี่3ตัวนางก็สวยนะคะทุกคน3ตัวนางสวยมากๆ228ก็แตกวินไปนะคะ วินช่วงนี้นางไม่มี6ไม่มี9นะคะหวยก็ทยอยมา69แล้วโจร900อะไรอย่างนี้นะคะน่าเสียดายนางไม่มี16 19ออกสวยสวย89นางตามตูดหวยหรือหวยตามตูดนางนะคะ พากันได้ไหมเนาะคงจะหมานอยู่นะคะ โอ้ยแอดเห็นแอดละซื่นใจนะคะ เขียนผิดเขียนถูกนะคะ ตาลายทุกคนวิน เขียน8ซ้ำกัน2ตัว3ตัวนะคะไอที่แอดติ๊กนี่แอดติ๊กเองเด้อเอามาดูนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่23สูตรฮานอยของหลานนะคะ ให้ไปที่6เม็ดเดียวนะคะ6เม็ดเดียว586นะคะ คือตัวเด่นใครชอบ5ไป5ใครชอบ8ไป8ใครชอบ6ไป6นะคะ ใครชอบ56ไป56ใครชอบ86ไป86นะคะใครชอบ8ไป8ใครชอบ5ไป5เนี่ยเอาขึ้นได้เลย3ตัวนี้ละค่ะเด่นใน3ตัวนี้ต้องมาครบแล้วค่ะมาครบเนาะแตก3ตัวอีกนะคะ แตก3ตัวน้อยแรกเลย86นะคะ โอ้หวยออกตัวเก่าค่ะค่ะเกล้าพัฒนานี่86 56 85 75นะคะ856 756 358นะคะ378อุ้ยหวยคืองามแท้ว่ามันสิไปออกลาวพัฒนาบ่คะวินนะคะ9856732นะคะ9856732นี่นะคะแอดก็หาจับเอาหมด1เอาขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่า1หมดแล้วนะคะมัน7ไอ้นี่นะคะ มัน7ตัวแล้วนะคะแอดก็นับอยู่ทำไมเหมือนมันมีตัวไหนคล้ายๆกันนะคะแล้วก็เขียน8ซ้ำนะคะ ก็เลยขีดออกให้นะคะ อันนี้แอดติ๊กเองนะคะ เป็นเลขบ้านนะคะแอดเห็นว่ามันพอดีเนาะแอดก็ว่าหรือมันจะมาเลขบ้านพวกนี้ก็เลยติ๊กไว้เฉยๆนะคะแอดติ๊กเองนะคะทุกคนแอดติ๊กเองนะคะ ของร้านวงกลมให้นี่ไอ้ที่เขาวงกลมนี่คือเขาเน้นให้นะคะ เอามาดูสูตรรองนะคะ9856732เนาะ6282นะคะ1635นะคะ926 826นะคะ167นะคะ353เนาะ72นะคะ729 89แล้วก็895โอ้86 856นะคะ89 895โอ้หวยสวยค่ะค่ะ หวยสวยจังเลยนะคะ ก็ขอให้มาตัวเจาะนะคะ ทุกคนขอให้เข้าตัวเจาะตัวเน้นซะด้วยนะคะ ตัวเน้นนะคะ มันสิเขียนแลดไปหวยลาวพัฒนาบอทุกคนว่าอ้าว8นางก็มีนะคะ อันนี้8ล้าน8ล้านเด่นนะคะ ชน2สูตร3สูตรชน2สูตรเลยเนาะ8189ของนางโอ้นางบอกว่ามาแทว่าสันมาแทนางว่า โอ้ยอย่าตัวเด้อว่าสันตีหวยว่าไปตะขายหน้าแถวว่าสันเอานี่นะคะ อันนี้6เม็ดเดียวโอ้ข่อยก็ซื่นใจเด้นางให้6มาตรงนี้นะคะแอดกับ สงสัยไปแน่เลยเฮ้ยว่าสันคิดในใจเด้บ่8กับ6แล้วว่า แต่ว่าหานี้อย่าไปเถอะเอาขอให้5ดับอยู่นะคะลาวพัฒนาแต่ก็ นี่ค่ะ5ก็สวยมากเลยเนาะ57นี่ก็สวยนะคะหวยน่ากลัวอยู่เด้นี่ทำไมถึงพูดหวยถึงหวยลาวพัฒนาเหรอคะมันชอบไปแคทแลดนะคะไปแคทแลดหวยลาวพัฒนาแต่ไปเป็นบางงวดนะคะ บางงวดก็ไม่ไปบางงวดก็ไปนะคะ แต่ส่วนมากแอดเห็นมันไปดีดีนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันเหมือนไม่ไปเนาะไม่ไปนะคะ นางให้3บ่งวดที่ผ่านมาไม่ไปเลยนะคะ เอา6กับ8นี่ละอ้าวเห็นแล้วชื่นใจนะคะแอดก็มักได้บาท แอดยิ่ง789เนาะโอ้8ล้านก็ชนกันกับตัวเลขไหลแล้วนะคะ แต่หวั่นใจเนี่ยค่ะหวั่นใจ6กับ9นี่แหละค่ะหวั่นใจ6กับ9นะคะ89 79โอ้79ก็งามนี่เลขไหลพอดีมาออกลาวพัฒนาเมดซะเนาะ82 62มีเมดแล้วเฮาเรียบร้อยเสร็จเราแล้วนะคะ ทุกคนถูกแล้วแหละลาวพัฒนาถูกแล้วแหละมองจากสูตรฮานอยนะคะ <laughs> มองจากสูตรฮานอยของร้านนี่ ออกแล้วล่ะค่ะ ออกต่ำมาตายเนี่ยว่าสัน FC ว่าเอาลองดูนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะคะ ขอให้หมาให้หิงให้ปังกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ ทุกคน อันนี้ร้านก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบค่อยจัดเจอตัวไหนที่ชอบที่นี่ค่อย ดูไปค่ะ วินนางช่วงนี้ก็ปังบ้างไม่ปังบ้างนะคะ จับเนาะสายรูดนะคะ บางวันก็รูดเข้าดีดีบางวันก็เข้าตัวเจาะนะคะ จักเป็นแนวใดดอกแอดว่าสันแต่แอดว่ารูดสองตัวนี่รูดสองตัวนางนี่ได้เกือบทุกวันเลยนะคะรูดสองตัวนางที่ติดกันอย่างเงี้ย เลือกรูดเอานะคะ เลือกเอาเนาะ เลือกเป็นก็ได้เงินแล้ว FC เก่งกว่าแอดอีกนะคะ เอาแอดไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานๆเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ